คุณ เชื่ออะไรดีระหว่าง สมองของคุณ หรือจิตวิญญาณของคุณนะครับ เอ่อเอาเรามารู้จักหน้าที่ของสมองก่อนนะครับ สมองของคุณนั้นมีหน้าที่บันทึกเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็เอามาปรุงแต่งนะครับด้วยจากการ เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูนะครับ แล้วก็ อายุของมันก็คือเท่ากับอายุของคุณ นะครับตัวอย่างเช่นผมมีอายุห้าสิบห้าปีนะครับ ผมก็ ใช้สมองของผมด้วยการคิดวิธีการต่างๆแล้วก็เหตุผลต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความสุขนะครับความสุขที่ว่านี้ก็คือ การงานการเงินความสัมพันธ์นะครับ ผลที่ออกมาจากการใช้สมองนะครับก็คือ การงานเปลี่ยนงานเยอะมากเลยนะครับ การเงินได้มา หมดได้มาก็หมดได้มาก็หมดนะครับส่วนความสัมพันธ์นะครับก็ ไม่ว่าจะเป็น คนพิเศษหรือ เพื่อนนะครับก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ทำให้ชีวิตโคตรเหนื่อยเลย เข้าใจคำว่า โคตรเหนื่อยไหม นะครับนั่นคือการใช้สมองเอาทีนี้ มาดูนะครับ จิตวิญญาณกันบ้างมีหน้าที่นะครับหน้าที่ก็คือ ทำหน้าที่ เชื่อมโยง อย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ แล้ว มันสร้างจินตนาการให้กับคุณได้อย่างลึกซึ้ง นะครับและอายุของมัน มันมีอายุเท่ากับ โลกใบนี้ที่เกิดมามันจะอยู่คู่กับคุณ นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ในโลกนี้ก็ตามนะครับและสิ่งสำคัญนะครับหน้าที่ของมันก็คือ เมื่อคุณร้องขออะไรจากมัน นะครับคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับแต่คุณต้องขอด้วยความ รู้สึกดีๆนะครับแล้วคุณจะได้มัน นะครับ สำหรับผม เมื่อมารู้จักจิตวิญญาณ ผมก็ได้รับสิ่งแรกเลยก็คือ ความสุขนะครับคุณอยากได้ไหมถ้าอยากได้ต้องรู้จักจิตวิญญาณก่อน อยากเข้าใกล้จิตวิญญาณของคุณเองไหม อยากรู้จักจิตวิญญาณของคุณเองไหมถ้าอยากได้ตามผมมานะครับ วิธีการง่ายๆ นะครับวิธีการง่ายๆคุณทิ้ง ในสมองของคุณนะครับมีอะไรบ้างวิธีการ วิธีการต่างๆเหตุผลต่างๆทิ้งไปเลยนะครับ แล้วทำการ เปลี่ยนสมอง นะครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนความคิดบางคนใช้คำว่าเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนสมองวิธีการเปลี่ยนสมองก็คือ ถ้าคุณต้องการ จะได้อะไร คุณก็เอาสมองของคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จมาใส่ในสมองของคุณนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณอยากรวย สมองคุณแน่นอนที่ทำมาไม่รวยนะครับ ยังไงก็ไม่รวย แต่ถ้าคุณเอาสมองของคุณทิ้งไปนะครับ แล้วคุณเอาสมองของคนที่เขารวยนะครับ เอามาใส่ในสมองของคุณ แล้วคุณจะเจอความร่ำรวยนะครับ ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยนะครับ ติดตามผมได้จาก YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ สอนอมีคอร์สออนไลน์ให้เรียนนะครับ สอนจิตวิญญาณ แล้วก็การหาเงินง่ายๆจากออนไลน์ คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ